สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งของซีบีครับ โอ้นั่น
เฮ้ย
โอ้ว่าแต่ผู้ใด
ตกใจเบิด
โอ้ย สวัสดีครับท่านสส
ตื่นคน
อุ้ยเอ้ยตื่นคน
ช่วงนี้บ่ได้ออกงานจักอย่างเออ
ครับ หวัดดีครับ ช่องมังกรสยาม
ครับผมสวัสดีครับ
ยึดชูมือนี่วิวเพิ่นดี โอ้ย แฟนคลับ เอฟ ซี แห่คอมเมนต์บักหลาย
แมน
ข่าวเพิ่นมีแต่จวดๆเลย
ดีใจหลายพี่น้อง
อ่า
โอ้ย ดีใจว่ามี YouTube เนาะเสีย
อืม
ตุ้ยบ้าวตุ้ย
อืม
แต่ตะกี้บ่มี
อืม
อัน YouTube พี่น้องเอ้ยอืมบ่
อืม เป็นหยัง
ฮะ
บ่ได้เว้ากับพี่กับน้องวะ
เออแต่ตะกี้มีแตะบ้าน
อืม
บ่ทันมีรถ
อืม
เออเดี๋ยวนี้
ซุมื้อล่ะ
ขายเบิดแล้ว
หายไปแล้ว
อืม
แสดงว่าสู่บ่าวตุ้ยบ่ได้บ่าวตุ้ยครับ สวัสดีครับ เห็นได้ข้าวได้ข้าวว่าซองเอาพี่น้องซองเอา มืออื่นมือฮื้อนี่แหละ
รถผู้ใดนี่
ว้ายย้อนน้ำพักน้ำแรงตัว
เอาหน่อยตัว
เออ
ห้าแดกดาก
สวัสดีครับ
มาเห็ดข้าวเดียวจนได้มาได้ออกรถ
ยังวะเจ้าบัดเจ้าบัดเจ้าคือจังได้ขายบ้านขายรถ
เฮ็ดจนที่ตายแล้ว ฮะ
ฮะ
มันเติบโต
บัตรเขาเลยพุ่นอื
จนได้ซื้อไม่
ม
เออเอาเอาให้เบิ่งเอา
โอ้ พิจารณาเบิ่ง
เสียบีแล้วไทยส่งแรกตัว
พิจารณาเบิ่ง
บ้านสายก็บ่เป็นหยังดอก
อาจารย์ พิจารณาเบิ่ง
ต้นละต้นเราแม่
อืม
โอ้ขับขับคุณพูดตัวนี้เนาะ
อืม
โอ้ยคำคุณตัว
อืม
เอาพี่เอามาน้ำกัน
ยังยัง อืม
อ่ะ
จะว่าคล้ายๆทะเบียนรถอ่ะ
สวัสดีครับ
เอฟ ซีมาคล้ายๆทะเบียนรถ
น้องปะตอง
อืม
คล้ายๆทะเบียนรถอีหลาอีหลาหกหกสามหนึ่งสี่
อ่า อ่า
อืมอืม
อันนี้หนึ่งสามหกสามหกเรียงเดียวกัน
หกกลับหัว
อืม
อ่า
เก้ากับหกอันเดียวกัน
อ่า
ออกมาทั้งทีก็ต้อง
ยังยังยังอ้อมยังอ้อมอ้อมอ้อมมาเนี่ย
งวดก่อนข่อยซื้อเจ็ดหกข่อยคือบ่ถือค่ะมันออกเจ็ดเก้า
อืม
มาทั้งทีก็ต้อง
บ่บ่ไทยในรถอะบ่ต้องเปิดทางข้างนอกเนี่ย
มาทั้งทีก็
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปะโท
ปะโต
ได้เขียงไหมตัวนี้
มันมาพร้อมกันเนี่ย
อืม
มันมาพร้อมกันตัว
บ่ธรรมดาตัวเอาเปิด
เออเออ
เออ
เปิดเปิดมึงด้วยพูดนะป
อ๋อโล่เงินพี่น้อง
บ่าวตุ้ยลำเพลินตัว
า
แสนสับแสนสับ
น้ำหลังเพื่อนน้ำหลังเพื่อน
แสนสับ
โอ้เจิมเรียบร้อย
อืม
ครับ
ให้ลูกสาวเจิมไป
ยังมื้อนี้ล่ะ
ที่ บ่ได้เด้บ่ได้เด้
พระอาจารย์เนี่ยเออ
เออให้พระอาจารย์เจิมแล้วเทิงรถเทิงโล
อื ม
เออแต่หามันมาพร้อมกันเด้อ
อืม
มือของข่อยมือว่านมือก่อน
เออเออ
อื
มือของบ่าวตุ้ย
สุดยอดอีหลีพี่น้องดีใจน้ำเบาตุ้ยน้ำเอากูเฮ็ดหยังอยู่หั่นนี่
ม อืม
โอ้
ฟาดตัวฟาดตัวฮะโอ้
โอ้
ยหาว่าแต่ตะกล่องมามาบัดยื่นคุยยื่นซื่อๆไหมคือได้ปะเตือปะจกออกมาวันนี้ โอ้ยตายแล้วมังกรสยามเอาว่า
นอกจากมาไทยแหละ
ว่า อืม
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
ว่า
กะ
พี่น้องเอ้ยมาหอดจอดถึงพี่น้อง
บอด
อืมอืม
ซ้อ แม่สุภาพ
นั่งที่
อืม
อ่า
ปามนาด
โรงเรียนชุมชนบ้านเหล่า
ปามนาจและ
อืม
ล้อ
ที่สำคัญอีหลา
นั่น
ตำบลพิมพ์พัฒนา
ร้อยละแปดสิบ
อำเภอ
บ่แม่นร้อยละแปดสิบเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมาฮอดกะมาพอ
องอิง
อืม
พอดีพี่น้อง
ชัดเจนเลย
อีกหนึ่งก็คือ
เจ้าของช่องดังเสี่ยบี้
ที่เหลือ
ครับสวัสดีครับ
ลำเพลิน Official พี่น้องแล้วก็บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official มื้อนี้มีข่าวดีเนาะ
อืม
สุดยอดอีหลีพี่น้อง
แบบไหน
นี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
โอ้โหย
คิดดีทำดีครับ
อุ๋งอิงทำให้บ่าวตุ้ยมีวันนี้อีหลี
ใช่อาจริงๆอ่ะจริงๆ
อืมอืม
อ่ะจริงๆบ้านี่
เรื่องจริง แมน
อันนี้รถป้ายแดงหัวจะถอยเลย ออกมือใด
แมน
เอาเอาตรงๆนะมัน
วันที่แปด
เออ
เงือตั้งแต่อันออกแล้ว ยื่นสามหมื่นเท่านั้น
อืมผ่านเลย
บ่ได้ บ่ได้คิดว่าสิออกรถนะ
แหมไม่คิด
ตอนถาม
เออเออ
แล้วก็ล่องบานี้เซี่ยวกับเป็น เอฟ ซี แล้วเนาะมาต้องสายพอยุทธบานี้
เออเออเออ เซลกับ เอฟ ซี
เอฟ ซี อุ้งอิงเอฟซีสาวน้อย
เอฟซี อุ้งอิงอะไรกับเอฟซี พยุทธ
บานี้ข่อย แม่ข่อยแหละแม่ข่อยแม่แม่แม่ทุ่นหัวแหละ
เออ
อืม
เออเออ
ไปนั่งโอ้ยอีหลายเอ้ยท่องคาถาไหม
อืม เออเออ
เคยทายแต่ผู้อื่นไหม
เออเออ
ไปท่องคาถาลองใส่เบิ้งนั่นแหละ
ลองใส่มันก็น่าเสีย ได้เลย
อันนี้แล้วแต่พระศิวาเด้อพระสิคิดพระศิวา
เออเออ
แมน
แล้วแต่แล้วแต่คนจะคิด
อ่า
อืมถ้าคนบ่มักก็ว่าอวย
แต่ ครับเออแล้วแล้วแต่อ่ะนี่แหละ
เออ แล้วแต่แต่ว่าอันนี้บ่ได้ขอมาพี่น้อง
ครับ
เออสิว่าอวยบ่อวยก็ช่าง
นะ เจ้าก็คือสิว่าคือแต่บ่ได้ขอมา
เออบ่ได้ขอเด้
ของทุกอย่างนี่มันเป็นคือการแบบต่อยอดตัว
แม่น
แหม
อืม
เอาละถืออยู่หั่นแม่นหยังเขียงบอกคือแม่นหยัง
อ่านี่แหละบอโจเอตโล
อือ
การนี้เอตโลครับ
อืมเฮ็ดเอาโล
อ๋อตัวพี่น้องบ่ได้ยืมผู้ใดมา
บอ
อืม
บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
ได้ได้ยังไม่ถึงปีนะ
เออ
อืม
เปิดช่องเนี่ย
เออเออ
ได้แล้ว
แล้วเร็วด้วย
อ่าถามอันถามเจ้าพญาหวานเฟื่อที่ได้นอตกรเนาะ
อ่า แมนแมน
ใช่ไหมกว่าจะได้หนึ่งแสนใช่ไหมยาก
คลิปหนึ่งนี่คนติดตามอยู่สองสาม
เออ
ยากเนาะ
คน
ใช่ไหม
จูมือนี่แต่คลิปเกี่ยวกับอุ๋งอิงปุ๊บคน
เออ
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 ติดตามมาต่ำกว่าสามร้อยสี่ร้อย
อ่าทำออโล่เนี่ย นี่เอตอโล่
ต้องบอกเลยพี่น้อง โร่เงินเห็นอย่างนี้ ผู้ใดบ่เคยเห็น
ครับ
YouTube ที่บอกไว้เลย บางคนทำสี่ห้าปีไม่ไม่ได้
แมน
ถูกต้อง
แมน
บางคนจะว่าแต่ตะโล เปิดช่อง YouTube มาเป็นสี่ห้าปีได้ทิ้งไว้
อืม
แมน
เฉยๆก็มี
ใช่
อ่ะอ่ะ
แต่ว่าอุ๋งอิงนี่ถือว่ามหัศจรรย์
อ่ะเอาเอาจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะ
ครับ
พอเยผ่านเปิดช่องให้ลูกให้หลานพี่น้อง
ครับ
เดือนเดียวบ่ถึงเดือนนี่ผ่านมาหนักต่อหนักแล้ว
แมน
เออ นี่เหรอถือว่า
กฎกฎเกณฑ์ที่ YouTube เฮ็ดไว้ให้
เด็กหน่อยผู้นี้บ่ธรรมดา
แมนก่อนก่อนอื่นต้องขอบคุณเนี่ย
ห้าพันคนติดตามหนึ่งยังเฮ็ดผ่านเบิด
บอสโจแหละ
อืม
บอสโจซ้อนนุชแหละ
อืม
ที่สำคัญอีหลามาต่อยอด
แมน อืม
ต่อยอดต่อยอดแบบมาก
อืม
มันกะเพราไก่ไข่ดาวนั่นแหละ
แมน
อืม
อีหลามาเสริม
แล้วก็
พิเศษ
แหม่
เสียถ้าสิเว้าไปแล้วก็โตเฮานำ
ใช่
อ่า ตัวเบาตุ้ยแล้วก็
ใช่อยู่ที่ตัว
ครับ
หลายๆคนจังเสีย
แมน
แมน
บี้จังสิแต่กี้ข่อยบ่มักเราเด้
อ้าว อ่า
แมนใครก็บอกมาก
เออ เราเว้าแฮง
เนาะ
อืม
อืมบัดนี้มาเบิ่งโอ้
เป็นไปมาก
บ่มีหยังดอกเออบ่มีอีหลีเออมีแต่คนด่า
บ่มีอย่างบ่มีอีหลี บ่มีอย่างอีหลีบ่มี แมน
<laughs>
แล้วก็เห็นคอยเห็นคนด่าด้วย
เออ
ซุมือ
แมน
มันแล้วแต่การเวลามันสอนเราเอง
มันถือได้คือคน
ครับแมน
อืม
เออแต่ว่าเมื่อวานโอ้ยไปอวยคักนะพ่อใหญ่
แมนครับ บอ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 
เขาได้หาข้าวสู้เจ้ากินมั้ก็นี่แหละผู้หาข้าวสู้ตุกใครกิน
บอบอ ครับเรื่องจริงครับ
ก็ลูกสาวนี่แหละ
ครับเรื่องจริงเด้อเรื่องจริง
ถ้าไม่มีลูกสาวกับบ่มีพญฐาน
อ่าเรื่องจริงครับเรื่องจริงเด้อ
ถ้า
นะ
ตัวนี้
บ่มีอุ๋งอิงกับบ่มีมังกรอีสานได้มื้อนี้คือกัน
แมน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 อ่าเรื่องจริงครับ
แมน
อืม
พอคอยเห็นเจ้าแล้วแรกๆอยู่เลยเนาะ
แมน
เจ้าแบกข้าวสารไปตอนนั้นเนาะคิดว่าแรกบอตัวเอกทายเด้
แมน อืม
อืม
ทายแล้วเด้
อืม
กะกะกะเบิ้งเอาพี่น้องกะ แล้วแต่
อืม
ความชอบหรือว่าคิดเอา
อืม
แต่อันนี้ได้อ่ะอีหลาอ่ะอีหลาอ่ะอีหลาเลยโดยตรงไงเพราะไม่คิดว่าจะเอารถด้วย
อุ๋งอิง อืม
ไม่คิดแต่
มันเหมาะสม
มันเหมาะแล้ว
จัดสรร
ครับ มันจัดสรร
บอกแล้วเพิ่นยังขนลุกเลยนี่
อืม
แมนแมน
เพราะว่าบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิเอา
แมนแมน
เมียมันก็ว่าบ่แม่นผู้ผบทบเพิ่นก็ยังว่า
แมน
อืม
แมน
บ่ได้คิดว่าสิมีมื้อนี้
เอาขอบคุณดีครับขอบคุณดีไม่
โอ้สุดยอด
ครับ
ได้อวยครับมีทุกอย่างแล้ว
สุดยอด
เหลืออย่างเดียว จักสิเหลืออย่างไรมันก็โอเคแล้วปัจจัยสี่เขาก็ครบแล้วเฮือนกันเหลือแต่ขึ้นเฮือน
เออ แม่น
แม่นต่อไปนี้ก็แค่นี่ล่ะพี่น้อง
เขาก็
อ่าก็คือสนับสนุนผลักดันลูกสาว
แม่นครับ
ครับ
เออให้ใกล้เขาไปอีกสำหรับคำว่ามหาชน
ครับ
เนาะ
เนาะอืมแต่ว่าตอนนี้ถือว่ามหาชนแล้วในใจผู้ใดสิว่าจังใดก็สร้างลูกสาวอุ๋งอิ๋งข่อยคือเบอร์ดี ครับ อืม
อิหยังคือบ่ดี
หนึ่งในใจเรา
อ
อืมหนึ่งในใจคุณพี่
ืม
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
น้องโอ้ยดีใจน้ำเบาตุ้ยด้วยนี่
เคยเห็นแต่ในคลิป
เออ
พอแล้วผ่านขอให้เห็นแต่ในคลิปว่าผู้นั้นผู้นี้เขาซื้อไพ่กันเนาะ
อืม อืม
อืม
ก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับบ่คือว่าเจะของมาสิได้นี่ได้อพี่น้อง
โอ้ยดีใจน้ำพี่น้อง อืม
อืม
มาพร้อมกับรถเลยนะ
บ่ได้ว่าได้อ้างได้นี่
บ่เอา
มึงมามึง
ย้ายกระดามาได้
ผมพร้อมอวดเลย
เดี๋ยวยื่นกัน
ผมอวดครับ
ผมว่าเออ
ยื่นกันก่อน
ผมอวด
มันมีวันนี้ได้จริงๆ
หันหน้ามาไปมึงเอาตัวอืม
เอาผมอวดแต่นี่
คิดว่าว่าสิมีมือนี่บ่คิด
ข่อยมาตั้งแต่หกปีที่แล้วเนาะ
เจ้าเสียบ่ข่อยบ้านไหน
ฮะ
ข่อยบ้านไหนขอย
อ่า
อยู่เห็นอย่างป้านี่
ข่อย
อ่า
จนสองแสนกว่าละสามแสนละมันบ่
กำลังอันโลสองกำลังสิได้แล้วข่อยยังบ่ทันได้ขออยู่อ่ะ
ไปกันเด้อ ค่อยๆไปไกลงานกันเด้อ
อ่ะจังซั่นจังซั่นครับผมไปเสี่ยบี้เนาะโอ้เสี่ยบี้
อ่าโอเคโอเคครับ ได้เฮาครับ ครับ
ข่อยว่าสิเอารถไปรีข่อยว่าสิบ่รีดอกข่อยยืมเงินเจ้าแล้วนะ
เห็ดไหมคือเขานี่ตัว
ฮะ ละ
เห็ดไหมคือเขานี่ตัว
เอา พี่น้องพยาบาลสัญญาปีหน้าข่อยสิออกคือบ่าวตุ้ย
ครับ ครับ
เออแต่ว่าตอนนี้เขาถามว่าสิพ่อออกได้บ่ก็ออกได้อยู่แต่ว่า
ให้มันมั่นคงก่อน
ก็ถามว่ามันคงบ่กับมันคงอยู่เด้แต่ว่าเบิ่งเลิกเบิ่งยามแล้วยังบ่ทันได้เหมาะสม
เอา เออ ครับ
อืมก็นี่แหละพี่น้องพี่ทุกมื้อนี้ได้ย้อน
กีฬาละ
พุ่นแม่นยืนอยู่รถไปกับสภาพ
อ่า
เออคือเก่าเหมือนเดิมมาสาวหน่อย
สวัสดีคุณแม่โอ้สมือนี่เพิ่นกระแสดีตัวคุณแม่คอย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พูดน่ะโอ้คนดังนะคุณแม่คอย
ปาดมาอยู่แก่อยู่มุมที่ตอนนี้ที่เข้าห้องน้ำไหม
นี่ดินี่นี่พาคุณแม่ของน้าแม่คุณดวง
เอาเปลี่ยนกัน
อ่าคุณแม่คอยดังมาดังมึงเอาพี่น้องเอ้ย
มามาแม่ไก่
อ่อนซ่อนแม่สุภาพครับ
มาทางราศีแยกราศีออกวงคาปูน่า
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สนิทก่อนพอกันคลิปหน้าครับ
เจ้ากันแล้วมาเสียดายกับพานบ้านข่อยคือเขาห่างกันน้อยเดียว
บ่ฮู้ดิเนาะ
อืมครับพี่พ่อสวัสดีครับผมแม่น้องพ่อ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ